ใครที่เคยถามผมมานะว่า M&P ใส่ได้หรือเปล่าครับ อันนี้เห็นแล้วนะ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน วันนี้ลูกค้ามาลองซองปืนนะครับ M&P เก้า ครับลำกล้องยาว ห้า นิ้วนะครับ วันนี้ลูกค้ามาดูซองเป็นเลเวลสองไฟฉายใหญ่นะ อันนี้พอดีผมมีของอยู่พอดีนะ ในกล่องเนี่ยมันบอกว่าได้เฉพาะลำ สี่จุดสองห้า นะ แต่ปรากฏว่าเนี่ย มันใส่แล้วมัน มันล็อกพอดีเลยนะครับ ก็วันนี้ถือว่าพี่โชคดีมากเลยครับ ที่มาแล้วเอาปืนมาลองด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าไม่เอาปืนมาลองเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าใส่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
นี่นะครับเราลองแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ลูกลูกค้าลอง feeling ดูว่าชอบไหม ถือว่าโอเคเลยคุ้มเลย
คุ้มเลยครับ
เมื่อกี้ผมลองแบบว่าตัวเนี้ยถ้า ไม่ใส่ไฟฉายล็อกได้ตามปกติเลยนะ เมื่อกี้ผมลอง ส่วนใครที่เคยถามผมมานะว่า M&P ใส่ได้หรือเปล่าครับ อันนี้เห็นแล้วนะว่าใส่ได้ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน จัดมาเลยครับ ถามมาหลายคนแล้ว ต้องเอาอะแดปเตอร์ไปด้วย ซองนี้รับรองการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว แข่ง IDPA ได้
ตำรวจใช้เยอะครับ เอเลี่ยนครับ ดีครับ
ฝากไว้ให้พี่นะครับ เอเลียนแพทเอเลียนนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครัับ
บ